สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องเคน วัวงามเนาะครับผม กับพาพี่น้องมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือเก่าครับ ขึ้นมาหน้าเทิงเขาครับมื้อนี้ ฝนตกซุมื้อเนาะครับเลยบ่กล้าเอาลงทงเนาะครับพี่น้อง หลังจากบุญบั้งไฟผ่านไปเนาะครับ ฝนก็ตกซุมื้อเลยเมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อก่อนนี่ก็ตกครับผม แต่ว่าก็บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอน พอเจินๆนี่เนาะครับก็เลย บ่กล้าลงไปทงยามมันยำ คันนาเขาเจ้า ก็เลยเอาไล่ขึ้นมาเทิงเขาครับ นี่ครับหมู่หนึ่งก็กินเฟี้ยงอยู่นี่ครับผม ปล่อยใส่เลยกองนี้เนาะครับ เดี๋ยวกองพูน พากันไปจังเศษ หอบใส่ย่างให้เพิ่นกินเนาะครับพี่น้อง แม่นี่ก็จักอิ่มบ่อิ่มเนาะครับเพิ่นก็นอนเพิ่นเห็นลูกเพิ่นนอนเพิ่นก็เลยนอน มีข่าวมาอัปเดตครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ปล่อยออกมาจากคอกเนาะครับผม ปล่อยออกมาแล้วจึงเห็น นี่ครับลูกไส้ครับผม ไส้อายุ3 เดือนเนาะครับนี่ เกิดวันที่1 กุมภาพันธ์ 3-4 เดือนนี่ครับนี่ ปล่อยออกมาเมื่อเช้านี่ เป็นลัมปีสกินครับพี่น้อง เป็นตุ่มขึ้นเต็มตัวเลย ครับอยู่หน้าก็มีตุ่มครับผม ตามลำตัวก็มี หญ้าบ่กินเลยครับมันนี่ ไล่มาหอดหน้านอนเลยครับ เป็นลูกไส้ซี่ไหวเนาะครับเพิ่น น้องกุมภานะครับผม เป็นลัมปีสกิน ปีที่แล้วนี่พี่สาวเพิ่นก็เป็นเนาะครับ พี่สาวก็เป็นลัมปีสกินนี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่ผมก็นึกว่าสิบ่เป็น นะครับขึ้นสองข้างเลยครับผม ทั่วโตเลย ว่านก็เห็นแล้วล่ะครับแต่ว่า มันเป็น คล้ายๆคือบักเห็บนี่ไหมครับมันนั่น เป็นขน ฟูๆ ผมก็นึกว่ายุงกัดเพิ่นยุงหลาย ถัดมามื้อนี้เป็นตุ่มโอโปเอเปะเลยครับขึ้นเต็มตัวเลย ปีนี้ก็กลับมาอีกคือเก่าครับเนี่ย ลัมปีสกิน เดี๋ยวกลับไปมื้อแลงเนาะครับผม จังสิหายามาฉีดให้เพิ่น ถ้าปล่อยออกมาแนวนี้แล้วเอาบ่ได้แล้วครับ อันนี้เพิ่นก็ย้านอยู่ บ่ค่อยคุ้นปานใดครับนี่แคะอยู่ เข้าใกล้ก็บ่ได้ ปล่อยให้มันกินหญ้าปลูกครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยจังสิล้อมไว้ครับ อันนี้นาก็บ่ทันได้หว่านบ่ทันไถเนาะครับก็เลยบ่ทันล้อม เดี๋ยวจักหน่อยไถนาก่อน จังสิล้อมเพิ่นไว้เนาะครับ หญ้าอยู่นี่ บ่ได้ตัดยามฝน ฤดูกาลหน้าเนาะครับ ปล่อยออกมาก็มาพ้องัวป่วยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สินำเบิ่งเพิ่นอยู่ดอกครับว่าเพิ่นสิกินหญ้าบ่มื้อนี้ ถ้าเป็นคักๆเพิ่นบ่กินหญ้าเลยครับยืนบ่ยืนก็นอน เพิ่นสิคัน แต่มื้อเช้าเอาห้ำให้กินก็รู้สึกว่าเลียห้ำนำหมู่อยู่ครับ เพิ่นสิอิ่มห้ำอยู่ก็บ่จัก ปล่อยออกมานำทางก็ ย่าง หุย่างหะต้นไม้ไปทั่วทีปเลยครับเนี่ย มันสิคันเนาะครับ อาจสิกินหญ้าอยู่ดอกครับเนี่ย แต่ว่าเมื่อยอยู่เลยครับมีอาการหอบอยู่ ไปเบิ่งมีอาการคันมีอาการไข้ก็สิฉีดยาแก้ไข้ให้เนาะครับ กลับไปบ้านมื้อแลงจั่งสิค่อยฉีดเนาะครับ คันเพิ่นมาอยู่จั่งซี้น่าสิจับบ่ได้แล้ว ครับผมพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับชาวงัวเนาะครับผม ก็ให้ระมัดระวังไว้เนาะครับ ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังบ่อยู่อยู่ครับนี่ ยังเป็นคือเก่าอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ฉีดเพิ่นดอกว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันออกเนาะครับตอนนั้น ฉีดแต่แม่เพิ่น ฉีดแม่เพิ่นไว้ก็นึกว่าเพิ่นสิได้ภูมินำกันบ่ได้เนาะครับผม ลูกเพิ่นออกมาก็เป็นคือเก่า แต่ว่ามันสมบูรณ์อยู่ ผมนึกว่าสิบ่เป็นเดะนี่ ครับผมพี่น้องชาวงัวสู่กูสู่คนเนาะครับผมก็อย่าลืม อย่าประมาทเนาะครับ ลัมปีสกินกลับมาอีกแล้วครับเนี่ย ดูแลเบิ่งเพิ่นซุมื้อเนาะครับว่าสิมีตุ่มบ่ เผลอบ่ได้เลยครับ ครับผมอันนี้ก็สิเบิ่งเพิ่นต่อไปล่ะครับว่าเพิ่นสิกินหญ้าบ่ หาเพิ่นมีอาการไข้เพิ่มเติมเนาะครับผม สิได้ฉีดยาแก้ไข้เพิ่น ครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับให้ช่องเคน วัวงาม ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ